เราจะไปคุยกับคุณแน่งน้อยชัยรัตนมโนกรนะครับบรรณาธิการข่าวตลาดทุนหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้นะครับคุณแน่งน้อยจะมาพูดถึงบริษัท เอ็ม ซี เอส นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตและติดตั้งโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่โดยเฉพาะคานและเสา
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ต้องการมากในช่วงที่มีการก่อสร้างมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณแน่งน้อยครับสวัสดีครับคุณแน่งน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพลคุณพัชรพันธ์ค่ะ
ครับ ครับลูกค้าของ
ค่ะ
ค่ะ
เอ็ม ซี เอส นี่คือใครครับ
เป็นบริษัทที่ก่อสร้างอาคารสูงนะคะแล้วก็เป็นลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีความต้องการสูงทีเดียวนะคะบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแล้วก็มีตัวคุณภาพสินค้าระดับสูงซึ่งเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะ ติดตามรายละเอียดในเจาะตลาดทุนบายฐานเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะตลาดหุ้นไทยนะคะก็บวกตามดัชนีดาวโจนส์นะคะที่ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแต่ว่านักลงทุนก็ยังคงขายหุ้นแบงก์อยู่นะคะหลังจากผิดหวังเรื่องตัวเลขหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล นะคะก็ทำให้มีการ ผิดหวังจากการเก็งกำไรนะคะก็ทำให้ราคาหุ้นอ่อนตัวลงมากทีเดียวนะคะในช่วง สองสาม วันนี้ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็ยังมีหุ้นหลายๆตัวนะคะที่มีความสามารถพิเศษแล้วก็มีการลงทุนในการต่อยอดดำเนินธุรกิจนะคะซึ่งในส่วนของ วันนี้เราจะมาพบกับบริษัท เอ็ม ซี เอส Steel นะคะ คุณสมยศ เจียมจิรังกรนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ็ม ซี เอส Steel สวัสดีค่ะคุณสมยศคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแน่งน้อยครับผม
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะให้คุณสมยศเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวสินค้าของเราซึ่งเป็นโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่เนี่ย เเขาเอาไปทำอะไรบ้างแล้วก็มีความต้องการแค่ไหนนะคะในส่วนของทั้งในและต่างประเทศนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับบริษัท เอ็ม ซี เอส นะครับเราเราเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในเรื่องของการแปรรูปและ ผลิตโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น ชิ้นส่วนของของของเสาและคานคอลัมน์แล้วก็แล้วก็บีมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะนำไปใช้ในส่วนของเอ่ออาคารสูงนะครับ โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น หรือเป็นส่วนของตัวสะพาน หรือเป็นส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่ของเราจะผลิตเป็นตัวนี้ครับผม
ค่ะตัวเหล็กของเรานี้ต้านทานแรงสั่นสะเทือนได้เยอะทำให้ญี่ปุ่นเป็นที่ต้องการเพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับ คือเนื่องจากว่าของเราเนี่ยไปไปมุ่งเน้นที่ตลาดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นทำตึกสูงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ทราบดีว่ามันเกิดแผ่นดินไหวนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเขาต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ หมายความว่าจะต้องมีความแม่นยำเที่ยงตรงและการเชื่อมที่ที่ค่อนข้างที่จะดีครับผม อันนี้ก็คือเป็นตลาดหลักของเราคือตลาดที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ค่ะ ค่ะการที่เรามีคุณภาพสูงในเรื่องของสินค้าแล้วเนี่ยเราเริ่มนำโรบอทเข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิตในปีนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะมีผลกับเรายังไงบ้างแล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากแค่ไหนอะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็คือของของเราเพื่อจะให้สอดคล้องเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยทางทางญี่ปุ่นเนี่ยครับได้ได้ออกแบบนะครับทางด้านวิศวกรรมเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งตัวนี้มันมันมันเป็นส่วนที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นบล็อกนะครับซึ่งตัวนี้เราจะต้องนำมาโดยเชื่อมโดย robot นะครับซึ่ง
ค่ะ
ทางทาง เอ็ม ซี เอส นี่ก็ได้ลงทุนที่จะลงทุนทางด้านใช้ robot ในในการเชื่อมนะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้งานของเราเนี่ยเร็วแล้วก็แล้วก็ทันความต้องการของของตลาดญี่ปุ่นนะครับผม
ค่ะ ถ้าเราดูจากตัวเลขผลดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เราจะเห็นว่าอัตรากำไรขั้นต้นเราสูงถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การใช้ robot จะช่วยเพิ่มอัตรากำไรของเรามากแค่ไหนอะคะ
ครับคือคือในใน ในช่วงแรกนี่ก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาเรื่องกำไรนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ามีมีค่าเสื่อมราคาของตัวนี้เข้ามาเพราะว่า investment ค่อนข้างสูงแต่เลยไปสักสองปีสองปีสามเนี่ยครับไอ้ตัวนั้นจะจะทำยอดกำไรสูงขึ้นอย่างอย่างมากครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตัวของเราเองนอกจากการลงทุนในประเทศก็คือการนำ robot มาใช้แล้วเนี่ย ตัวของ เอ็ม ซี เอส ก็ยังมีการออกไปลงทุนที่จีนแล้วก็ญี่ปุ่น เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าในส่วนของจีนเราลงทุนอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของญี่ปุ่นเองซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของเราเนี่ย ทำไมเราถึงต้องเข้าไปลงทุนในส่วนของญี่ปุ่นนะคะ
ครับใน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 ส่วนของของของจีนนะครับซึ่งของเราเนี่ย ได้เพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตก็คือเหมือนกับว่าเราจะได้มีกำลังการผลิตที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปไปไปลงลงทุนในในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งโรงงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอ้ยโรงงานที่เมืองจีนที่เซี่ยเหมินเนี่ยครับได้ใบ certificate ของญี่ปุ่นเช่นเช่นเช่นกับของของ
ค่ะ
เอ็ม ซี เอส เหมือนกันนะครับแต่แล้วตัวนี้เราก็จะสามารถที่จะผลิตมีฐานผลิตที่ที่ที่ทางเซี่ยเหมินเนี่ยเราส่งไปที่ญี่ปุ่นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเป็นเป็นส่วนที่เราจะทำเป็นศูนย์ในการบริการ ยกตัวอย่างอย่างบางครั้งนี่เราส่งไปเนี่ยงานมันมีการแก้ไขหรืออาจจะแบบมาช้าอย่างนี้ครับเราก็สามารถที่ใช้ facility ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับที่จะแก้ไขงานหรือบางส่วนที่ชิ้นงานที่ขาดหายไปเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้ที่ญี่ปุ่นซึ่งทำให้สะดวกในการที่จะดีกว่าที่จะทำในเมืองไทยและส่งไปครับผม
ค่ะ ซึ่งเราก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าสินค้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาผลิตแล้วจะมีคุณภาพดี เราสามารถแข่งขันกับเขาได้ เรามีจุดเด่นอะไรบ้างอะคะในส่วนของ เอ็ม ซี เอส ค่ะ
ส่วนของ เอ็ม ซี เอส นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงหมายความว่าเราเราได้ใบรับรองหรือ
ค่ะ
certificate จากสถาบันก่อสร้างของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราได้
ค่ะ
คลาส S นะเป็น S เกรดนะครับซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุดที่ที่เราเราได้รับนะครับแล้วแล้วเป็นเกรดตัวนี้ใน ทั้งโลกนี่ครับนอกนอกจาก เอ็ม ซี เอส แล้วนอกประเทศญี่ปุ่นจะไม่มีใครได้ครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีความสามารถ unlimit ที่จะทำงานก่อสร้างได้ตัวนี้ครับอันนี้เป็นสำคัญอันที่สองก็คือเรื่องเรื่องเวลา
ค่ะ
เอ็ม ซี เอส ยึดตลอดเวลาว่าไอ้การตรงต่อเวลาแล้วก็ delivery time เนี่ยถือว่าสำคัญและโดยเฉพาะญี่ปุ่นเองเนี่ยโครงการเขาไม่ต้องการให้ delay เลย อันที่สามก็คือในเรื่องของราคาเราคิดว่าราคาเราเนี่ยสู้กับ
ค่ะ
โรงโรง fabrication ของญี่ปุ่นได้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแข่งขันในเรื่องของตลาดญี่ปุ่นได้ เรามีโอกาสที่ขยายไปสู่ ตลาดอื่นๆอีกไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในโลกใบนี้จะมีการก่อสร้างอาคารสูงเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเชื่อว่าสินค้าของ เอ็ม ซี เอส จะเหมาะสำหรับโครงการสูงเหล่านั้นนะคะ
ครับตอนนี้เราเราก็พยายามที่จะหาหาตลาดทางตะวันตกทางออสเตรเลียอยู่นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มองอยู่เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือว่าในลักษณะหนึ่งเนี่ยซึ่งซึ่งปรากฏว่า คือคือคือเรื่องเรื่องของต่างประเทศนี่แต่ละแต่ละคนเวลาออกทางด้านวิศวกรรมก็จะออกสเปคของของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้และเราก็พยายามที่จะเจาะตลาดไอ้ตรงนั้นอยู่อีกอันหนึ่งซึ่งเราสนใจมากก็คือเราอยากจะให้มีลักษณะของคอนโด high-rise ครับที่ที่เมืองไทยที่ผลิตกันปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นคอนกรีตเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
มีมีตารางเมตรตั้ง ห้าแสน บาทเนี่ยครับเราคิดว่าถ้าทำไมเราไม่คิดว่ามีพวก land developer ครับ
ค่ะ
ใช้เหล็กเนี่ยในการทำ โครงสร้างที่ที่เป็นลักษณะของคอนโดซึ่งอันเนี้ยอาจจะเร็วแล้วก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แพงกว่าคอนกรีตเนื่องจากว่าเหล็กเนี่ยเราสามารถจะทำจากโรงงานแล้วก็ไปติดตั้งที่ที่หน่วยงานได้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นเป็น
ตอนนี้เรากำลังที่จะเจาะตรงนี้ครับผม
อันนั้นเป็นโอกาสของเรา แต่ว่า
ครับ
สุดท้ายเนี่ยคะว่าผลดำเนินงานของ เอ็ม ซี เอส เนี่ยเราจะเห็นความแกร่งแกว่งตัวค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อปี ห้าเจ็ด บอกว่ามีกำไรแค่ แปดสิบสอง ล้านใช่ไหมคะ และปีที่แล้วมีกำไรตั้ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ล้านเนี่ย เกิดจากอะไรและเราจะดูแลความผันผวนตรงนี้ยังไงบ้างอะค่ะ
คือปี ปีห้าเจ็ดนะก็กำไรรู้สึกหกร้อย หกร้อยกว่าล้านนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วปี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  อ่ะ
ค่ะ
ปีห้าเก้านี่เรากำไรพันกว่าล้านนะครับปัญหาก็คือว่า คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรารับรู้รายได้จาก จากบางส่วนซึ่งมาจากปีปีห้าแปดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราทำจากเซี่ยเหมินนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะไปลงทุนเซี่ยเหมินเพื่อจะให้เราสามารถจะดูแลหรือบริหารตรงเซี่ยเหมินได้อะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าผลดำเนินงานปีนี้ก็จะมีการเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่าเงินปันผลของเรามันก็ไม่ขี้เหร่เลย มีมีผลตอบแทนค่อนข้างดีทีเดียวละค่ะ
ครับก็ก็หวังไว้อย่างนั้นเพราะว่าปัญหาของเราอันหนึ่งก็คือเราเนี่ยจะรับรู้รายได้ของเราเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อของส่งขึ้นเรือครับผมซึ่งซึ่งต่างจากคนอื่นคนอื่นนี่เขาจะรับเนื่องจากว่าเออรับรับเมื่อเมื่อเมื่อถึงหน้างานหรืออะไรของเราเนี่ยจะจะรับเงินตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สเกจของของการติดตั้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ของลูกค้าครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะเราก็ได้ภาพชัดเจนนะคะว่า
ครับ
เอ็ม ซี เอส มีการลงทุนแล้วก็มีการหาโอกาสจากตลาดใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะตลาดในประเทศเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ตัวเหล็กโครงสร้างของเราเนี่ยในการประกอบในส่วนของคอนโดค่อนข้างสูงในส่วนที่มีการลงทุนมากมายในประเทศไทยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณสมยศคะ
ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็ได้รับข้อมูลจาก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เอ็ม ซี เอส แล้วนะคะว่าการลงทุนในประเทศจีนแล้วก็ในญี่ปุ่นรวมถึงการลงทุน ในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องจักรในส่วนของประเทศไทยเนี่ยจะทำให้ความสามารถในการดำเนินธุรกิจของ เอ็ม ซี เอส ดีขึ้นในขณะเดียวกันตลาดที่เปิดกว้างให้สำหรับสินค้าของ เอ็ม ซี เอส ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้บริษัทมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ในปีนี้และปีหน้าต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า เอ็ม ซี เอส เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะคะสำหรับนักลงทุนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ต้องการความเสี่ยงสูงนะคะก็มีโอกาสในการลงทุนสำหรับหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีผลดำเนินงานดีทีเดียวเลยนะคะค่ะคุณธนพลคุณพัชรพันธ์คะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนั่งน้อยฟังดูแล้วน่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าลงทุนไปทั่วโลกนะฮะตลาดอยู่เปิดกว้างพอสมควรเลยโดยเฉพาะในจีนและญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนั่งน้อยครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ